อรรถกถาสิงคาลกะสูตร สิงคาลกะสูตรมีบทเริ่มต้นว่า ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ ต่อไปจะพรรณนาบทที่ญาติในสิงคาลกะสูตรนั้น บทว่าเวฬุวัน ในบทว่าพระวิหารเวฬุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต เป็นชื่อของอุทยานนั้น ได้ยินว่าอุทยานนั้นได้ล้อมด้วยไม้ไผ่ ประกอบด้วยซุ้มประตูและหอคอย โดยกำแพงสูง18 ศอก มีแสงเขียว เป็นที่น่ารื่นรม ด้วยเหตุนั้นท่านจึงเรียกว่าเวฬุวัน อนึ่ง ชนทั้งหลายได้ให้เหยื่อแก่กระแตในสวนเวฬุวันนี้ ด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า กลันทกะนิวาปะ อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต มีเรื่องเล่าว่า ครั้งก่อน พระราชาพระองค์หนึ่งเสด็จประพาสสวนณที่นั้น เสวยน้ำโสมจนทรงเมา บรรทมหลับในกลางวัน แม้ชนบริวารของพระองค์คิดกันว่า พระราชาบรรทมหลับแล้ว ถูกยั่วด้วยดอกไม้และผลไม้เป็นต้น จึงเลี่ยงออกไปจากที่นั้นๆ ครั้งนั้นงูเห่า เพราะได้กลิ่นเหล้า จึงเลื้อยออกจากโพรงไม้ต้นหนึ่ง มาอยู่เฉพาะพระพักตร์พระราชา รุกขเทวดาเห็นงูนั้นคิดว่า เราจะให้ชีวิตพระราชา ดังนี้จึงแปลงเพศเป็นกระแต มาแล้วทำเสียงใกล้พระกรรณ พระราชาทรงตื่น งูเห่าก็เลื้อยหนีไป พระราชาทอดพระเนตรกระแตนั้น ทรงพระดำริว่า กระแตนี้ให้ชีวิตเรา จึงรีบรับสั่งให้จัดหาเหยื่อมาตั้งไว้ณที่นั้น รับสั่งให้ประกาศให้อภัยแก่กระแตทั้งหลาย เพราะฉะนั้นตั้งแต่นั้นมา ที่นั้นจึงถือว่า เป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต อนึ่ง บทว่ากลันทกานี้เป็นชื่อของกระแต บทว่าก็โดยสมัยนั้นแล ความว่า โดยสมัยที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทำกรุงราชคฤห์ให้เป็นโคจรคามแล้ว ประทับอยู่ณพระวิหารเวฬุวัน อันเป็นที่พระราชทานเหยื่อแก่กระแต บทว่า สิงคาลโก คหปติปุตโต เป็นชื่อของคฤหบดีบุตรนั้น บทว่า บุตรของคฤหบดี คือคฤหบดีบุตร ได้ยินว่า บิดาของคฤหบดีบุตรนั้น เป็นคฤหบดีมหาศาล ก็คฤหบดีนั้นมีทรัพย์เก็บไว้ในเรือน40 โกฏิคฤหบดีนั้น ถึงความเชื่อมั่นในพระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นอุบาสกผู้โสดาบัน แม้ภรรยาของเขาก็เป็นโสดาบันเหมือนกัน แต่บุตรของเขาไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใส ครั้งนั้นมารดาและบิดาย่อมสั่งสอนบุตรนั้นเนืองๆอย่างนี้ว่า นี่นะลูก ลูกจงเข้าไปเฝ้าพระศาสดา เข้าไปหาพระธรรมเสนาบดีสารีบุตร พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระมหาสาวก80 บุตรนั้นกล่าวอย่างนี้ว่า การเข้าไปหาสมณะทั้งหลายของพ่อและแม่ย่อมไม่มีแก่ฉัน เพราะการเข้าไปหาสมณะทั้งหลายก็ต้องไหว้ เมื่อก้มลงไหว้หลังก็เจ็บ เข่าก็ด้าน จำเป็นต้องนั่งบนพื้นดิน เมื่อนั่งบนพื้นดินนั้น ผ้าก็จะเปื้อน จะเก่า จำเดิมแต่เวลานั่งใกล้ ย่อมมีการสนทนา เมื่อมีการสนทนา ย่อมเกิดความคุ้นเคย แต่นั้นย่อมต้องนิมนต์และถวายจีวรและบิณฑบาตเป็นต้น เมื่อเป็นเช่นนั้น ประโยชน์ย่อมเสื่อม การเข้าไปหาพวกสมณะของพ่อและแม่ย่อมไม่มีแก่ฉัน ดังนี้ มารดาบิดาแม้สอนบุตรของเขาจนตลอดชีวิต ด้วยประการฉะนี้ ก็ไม่สามารถจะนำเข้าไปในศาสนาได้ ต่อมาบิดาของเขานอนบนเตียงมรณะ คิดว่าควรจะให้โอวาทแก่บุตรของเรา แล้วคิดต่อไปว่า เราจะให้โอวาทแก่บุตรอย่างนี้ว่า นี่นะลูก ลูกจงนอบน้อมทิศทั้งหลาย เขาไม่รู้ความหมายจากนอบน้อมทิศทั้งหลาย ลำดับนั้น พระศาสดาหรือพระสาวกทั้งหลาย เห็นเขาแล้วจะถามว่าเธอทำอะไร แต่นั้นเขาก็จะกล่าวว่า บิดาของข้าพเจ้าสอนไว้ว่า เจ้าจงกระทำการนอบน้อมทิศทั้งหลาย ลำดับนั้น พระศาสดาหรือพระสาวกทั้งหลายจักแสดงธรรมแก่เขาว่า บิดาของเธอจักไม่ให้เธอนอบน้อมทิศทั้งหลายเหล่านั้น แต่จักให้นอบน้อมทิศเหล่านี้ เขารู้คุณในพระพุทธศาสนาแล้วจักทำบุญดังนี้ ลำดับนั้นคฤหบดีได้ให้คนเรียกบุตรมาแล้วกล่าวว่า นี่นะลูก ลูกควรลุกแต่เช้าตรู่แล้วนอบน้อมทิศทั้งหลายดังนี้ ธรรมดาถ้อยคำของบิดาผู้ที่นอนบนเตียงมรณะย่อมเป็นถ้อยคำอันบุตรพึงระลึกถึงจนตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นคฤหบดีบุตรนั้น เมื่อระลึกถึงถ้อยคำของบิดาจึงได้กระทำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าคฤหบดีบุตรลุกขึ้นแต่เช้าตรู่ออกจากกรุงราชคฤห์เป็นต้น บทว่า ปุถุทิสา แปลว่าทิศมาก ความว่า บัดนี้คฤหบดีบุตรเมื่อจะแสดงถึงทิศทั้งหลายเหล่านั้น จึงกล่าวคำเป็นอาทิว่า ทิศเบื้องหน้า บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปแล้ว ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้ายังไม่เสด็จเข้าไปก่อน เพราะพระองค์ทรงดำริว่า เราจะเข้าไปแล้วเสด็จออกไป แม้เป็นไปอยู่ในระหว่างทางจึงตรัสอย่างนี้ บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแหล ความว่า ไม่ได้ทอดพระเนตรเห็นเดี๋ยวนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูโลกด้วยพุทธจักษุแม้ในตอนเช้าตรู่ ทอดพระเนตรเห็นสิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้น กำลังนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่ ทรงดำริว่า วันนี้เราจะกล่าวสิงคาลกะสูตรอันเป็นวินัยของคฤหัสถ์แก่สิงคาลกะคฤหบดีบุตร ถ้อยคำนั้น จักมีผลแก่มหาชน เราควรไปในที่นั้น ดังนี้ เพราะฉะนั้น พระองค์เสด็จออกแต่เช้าตรู่ เสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาต อันหนึ่ง เมื่อเสด็จเข้าไปได้ทอดพระเนตรเห็นสิงคาลกะคฤหบดีบุตรเหมือนอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทอดพระเนตรเห็นแล้วแล บทว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสกับสิงคาลกะคฤหบดีบุตร ความว่า ในว่าสิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้น ไม่เห็นพระศาสดาแม้ประทับยืนอยู่ไม่ไกล ยังนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่นั่นเอง ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเผยพระโอษฐ์ดุจมหาปทุมกำลังแย้มโดยสัมผัสแสงพระอาทิตย์ฉะนั้น ได้ตรัสพระวาจานี้ว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตรเธอทำอะไรหนอ ดังนี้เป็นต้น บทว่า ข้าแต่พระองค์ ก็ในวินัยของพระอริยเจ้าท่านนอบน้อมทิศกันอย่างไร ความว่า ในว่าสิงคาลกะคฤหบดีบุตร สดับพระดำรัสนั้นของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว คิดว่าได้ยินว่าทิศที่บิดาของเรากล่าวควรนอบน้อมทิศหกนั้นไม่ใช่ทิศนี้ ในว่าพระอริยสาวกนอบน้อมทิศหกอย่างอื่น ช่างเถอะ เราจะทูลถามถึงทิศที่พระอริยสาวกพึงนอบน้อมแล้วจึงจักนอบน้อม ดังนี้ สิงคาลกะคฤหบดีบุตรนั้นเมื่อจะทูลถามถึงทิศเหล่านั้นจึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ในวินัยของพระอริยเจ้าท่านนอบน้อมทิศกันอย่างไรเป็นต้น ในบทเหล่านั้น บทว่ายถา เป็นเพียงนิบาต บทว่ากถังปณะ นี้เป็นบทถาม บทว่ากรรมกิเลสทั้งหลาย ความว่า สัตว์ทั้งหลายจักเศร้าหมองด้วยกรรมทั้งหลายเหล่านั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า กรรมกิเลสทั้งหลาย บทว่า ฐานเนหิแปลว่าด้วยเหตุทั้งหลาย บทว่าอปายะมุขานิ แปลว่าทางแห่งความฉิบหาย บทว่าผู้นั้น คือพระอริยสาวก ผู้เป็นโสดาบัน บทว่า จุทัสสะปาปกาปะคะโต แปลว่าปราศจากบาป คือความลามก14อย่างเหล่านี้ บทว่าฉะทิสาปฏิจฉาที แปลว่า ปกปิดทิศหก บทว่าอุปโลกะวิชยายะ ความว่าเพื่อชนะโลกนี้และโลกหน้าทั้งสอง บทว่า และโลกนี้อันพระอริยสาวกนั้นปรารภแล้ว ความว่า จริงอยู่เวรทั้งห้าในโลกนี้ย่อมไม่มีแก่พระอริยสาวกเห็นปานนั้น ด้วยเหตุนั้น โลกนี้เป็นอันพระอริยสาวกนั้นปรารภแล้ว คือยินดีแล้วและสำเร็จแล้ว เวรทั้งหลายห้าย่อมไม่มีแม้ในโลกหน้า ด้วยเหตุนั้น โลกหน้าเป็นอันพระอริยสาวกยินดีแล้ว เพราะฉะนั้น พระอริยสาวกนั้นเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ด้วยประการดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตั้งแม่บทไว้โดยย่อ บัดนี้เมื่อจะยังแม่บทนั้นให้พิสดารจึงตรัสว่า กรรมกิเลสสี่ที่พระอริยสาวกละได้แล้วเป็นไฉนเป็นต้น บทว่า กัมมกิเลโส ความว่า ชื่อว่ากัมมกิเลสเพราะกรรมนั้นเป็นกิเลส เพราะสัมปยุตด้วยกิเลส จริงอยู่ คนมีกิเลสเท่านั้นย่อมฆ่าสัตว์ คนไม่มีกิเลสย่อมไม่ฆ่าสัตว์ เพราะฉะนั้นปาณาติบาตท่านจึงกล่าวว่าเป็นกรรมกิเลส แม้ในกรรมกิเลสมีอทินนาทานเป็นต้นก็มีนัยยะนี้แหละ บทว่า อัฏฐาปรัง ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสคาถาประพันธ์แสดงความนั้นต่อไปอีก บทว่า ย่อมทำกรรมอันลามก ความว่า พระผู้มีพระภาคเจ้า เพราะเมื่อพระองค์ทรงแสดงถึงบุคคลผู้กระทำแล้ว ผู้ไม่กระทำย่อมปรากฏ ฉะนั้น แม้ทรงตั้งบทแม่ว่า พระอริยสาวกย่อมไม่ทำกรรมอันลามก เพราะพระองค์ทรงฉลาดในเทศนา เมื่อจะทรงแสดงบุคคลผู้กระทำก่อน จึงตรัสบทนี้ว่า บุคคลย่อมกระทำกรรมอันลามก ในบททั้งหลายนั้น บทว่าถึงฉันทาคติ ความว่าถึงอคติด้วยความพอใจ คือด้วยความรัก กระทำสิ่งไม่ควรทำ แม้ในบทอื่นก็มีนัยยะนี้แล ในบททั้งหลายนั้น ผู้ใดทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ด้วยสามารถความพอใจว่า ผู้นี้เป็นมิตรของเรา เป็นผู้ชอบพอกับเรา เป็นผู้คบหากันมา เป็นญาติสนิทของเรา หรือให้ของขวัญแก่เรา ดังนี้ ผู้นี้ถึงฉันทาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก ผู้ใดกระทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ด้วยสามารถมีเวรกันเป็นปกติว่า ผู้นี้เป็นผู้มีเวรกับเรา ดังนี้ หรือด้วยสามารถความโกรธอันเกิดขึ้นในขณะนั้น ผู้นี้ถึงโทสาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก อันหนึ่งผู้ใด เพราะความเป็นผู้มีปัญญาอ่อน เพราะความเป็นผู้โง่ทึบ พูดไม่เป็นเรื่อง กระทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ผู้นี้ถึงโมหคติ ชื่อว่าย่อมกระทำกรรมอันลามก อันหนึ่ง ผู้ใดกลัวว่า ผู้นี้เป็นราชวัลลภ หรือเป็นผู้อาศัยอยู่กับศัตรู พึงทำความฉิบหายแก่เรา ดังนี้ กลัว ทำผู้ไม่เป็นเจ้าของให้เป็นเจ้าของ ผู้นี้ถึงภยาคติ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก อันหนึ่งผู้ใด เมื่อแบ่งของอย่างใดอย่างหนึ่ง ย่อมให้ของกินเป็นพิเศษ ด้วยสามารถความรักว่า ผู้นี้เป็นเพื่อนของเรา หรือร่วมกินร่วมนอนกับเรา ย่อมให้ของพร่องไปด้วยสามารถความโกรธว่า ผู้นี้เป็นศัตรูของเรา ดังนี้ เพราะความโง่เขลา ไม่รู้ของที่ให้แล้วและยังไม่ให้ ย่อมให้ของพร่องแก่บางคน ให้ของมากแก่บางคน กลัวว่า ผู้นี้เมื่อเราไม่ให้สิ่งนี้ พึงทำแม้ความฉิบหายแก่เรา ย่อมให้ของกินเป็นพิเศษแก่บางคน ผู้นั้นแม้เป็นผู้มีอคติสี่อย่างนี้ ก็ถึงอคติมีฉันทาคติเป็นต้นตามลำดับ ชื่อว่าย่อมทำกรรมอันลามก แต่พระอริยสาวก แม้จะถึงสิ้นชีวิต ก็ไม่ถึงอคติมีฉันทาคติเป็นต้น ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า พระอริยสาวกย่อมไม่ทำกรรมอันลามกโดยฐานะสี่เหล่านี้ บทว่า ยศของผู้นั้นย่อมเสื่อม ความว่า แม้เกียรติยศ แม้บริวารยศของผู้ถึงอคตินั้นย่อมเสื่อม คือย่อมเสียหาย สุราห้าชนิด คือสุราทำด้วยขนม สุราทำด้วยแป้ง สุราทำด้วยข้าวสุก สุราใส่สาเหล้า สุราประกอบด้วยเธอ ชื่อว่าสุรา ในบทนี้ว่า ผู้ดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทดังนี้ ของดองห้าชนิด คือของดองด้วยดอกไม้ ของดองด้วยผลไม้ ของดองด้วยน้ำหวาน ของดองด้วยน้ำอ้อย ของดองประกอบด้วยเธอ ชื่อว่าเมรัย แม้ทั้งหมดนั้น ชื่อว่ามัชชะ ด้วยสามารถทำให้เมา บทว่า ปมาทัฏฐานัง แปลว่า เหตุแห่งความประมาท บทนี้เป็นชื่อของเจตนาของผู้ดื่มน้ำเมา บทว่าประกอบเนืองๆ อธิบายว่า ประกอบเนืองๆ คือทำบ่อยซึ่งการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็เพราะเมื่อผู้ประกอบเนืองๆ ซึ่งการดื่มน้ำเมานี้ โภคะทั้งหลายที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อม และที่ยังไม่เกิด ย่อมไม่เกิด ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นทางเสื่อมแห่งโภคะทั้งหลาย บทว่า วิกาละวิสิขาจริยานิโยโค ความว่า ความเป็นผู้เที่ยวไปในตรอกอันไม่ใช่เวลา บทว่า เที่ยวดูมหรสพ คือไปดูมหรสพด้วยสามารถการดูการฟ้อนเป็นต้น บทว่าประกอบเนืองๆ ซึ่งความเกียจคร้าน อธิบายว่า เพราะความเป็นผู้ขวนขวายในการประกอบด้วยความเป็นผู้เกียจคร้านทางกาย พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตั้งแม่บทของทางแห่งความเสื่อม6ประการอย่างนี้แล้ว เมื่อทรงจำแนกแม่บทเหล่านั้น ในบัดนี้จึงตรัสว่า ดูก่อนคฤหบดีบุตร โทษ6ประการเหล่านี้แหลดังนี้เป็นต้น ในบทเหล่านั้น บทว่า อันตนเห็นเอง คือความเป็นอยู่ในโลกนี้ อันตนพึงเห็นเอง บทว่า ธนชานิ แปลว่าเสื่อมทรัพย์ บทว่า ก่อการทะเลาะ ความว่า ก่อการทะเลาะด้วยวาจา และการทะเลาะด้วยการใช้มือเป็นต้น บทว่าน้ำเมา คือบ่อกเกิดแห่งโรคทั้งหลาย ความว่าน้ำเมาเป็นเขตแดนแห่งโรคเหล่านั้น มีโรคตาเป็นต้น บทว่าน้ำเมาเป็นเหตุเสียชื่อเสียง ความว่า เพราะชนดื่มน้ำเมาแล้ว ย่อมประหารแม้มารดาแม้บิดาได้ ย่อมกล่าวคำที่ไม่ควรกล่าว แม้อื่นมาก ย่อมทำสิ่งที่ไม่ควรทำ ด้วยเหตุนี้ ชนทั้งหลายถึงการติเตียนบ้าง ลงโทษบ้าง ตัดอวัยวะมีมือและเท้าเป็นต้นบ้าง ถึงความเสียชื่อเสียงในโลกนี้บ้าง ในโลกหน้าบ้าง ด้วยประการฉะนี้ สุรานั้นจึงชื่อว่าเป็นเหตุเสียชื่อเสียงของชนเหล่านั้น บทว่า น้ำเมาเป็นเหตุไม่รู้จักละอาย ความว่า เพราะน้ำเมาย่อมยังความละอาย อันเป็นที่ซึ่งควรซ่อนเร้น ควรปกปิดให้กำเริบ ให้พินาศ เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า ยังหิริให้กำเริบ ดังนี้ อนึ่ง คนเมาสุราเปิดอวัยวะนั้นๆ แล้วเที่ยวไปได้ ด้วยเหตุนั้น สุรานั้นท่านจึงกล่าวว่า เป็นเหตุไม่รู้จักละอาย เพราะทำหิริให้กำเริบ บทว่าน้ำเมาเป็นเหตุทอนกำลังปัญญา ความว่า น้ำเมาย่อมทำความรู้ว่าสัตว์มีกรรมเป็นของตนให้อ่อนลง เหมือนปัญญาของพระสาคตเถระฉะนั้น เพราะฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่า น้ำเมาเป็นเหตุทอนกำลังปัญญา แม้น้ำเมาไม่อาจทำให้ผู้ได้มรรคปัญญาให้อ่อนได้ เพราะสุรานั้นย่อมไม่เข้าไปภายในปากของท่านที่บรรลุมรรคแล้ว บทว่า ฉัตถังปะทัง แปลว่า เหตุที่หก